แต่คือมันนั่งไม่พอ
ได้แต่ข้างในมีมันมีมีเขียนไทย
ลองโชว์แพ็กเกจโชว์แพ็กเกจกล่อง
เอานี่เลเวลหนึ่งชิ้นใช้สิทธิ์ได้สิทธิ์หน้าด้วยนะครับ
ขอโทรค่ะทำเอง
นี่บาทห้าบาทใครมีห้าบาทบ้าง
อันนี้หนึ่งร้อย
ถ่ายรูปหรือยังเอ่ย
ขาดอัลมอนด์หนึ่งชิ้นครับ ร้อยหนึ่งครับ ได้คูปองยัง ป้านผักขมอันเดียว
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นนักศึกษาจากคณะอุตสาหกรรมเกษตรค่ะ วันนี้นะคะทางสาขาของเรานะคะ ได้ทำเค้กนะคะมาขายมาจำหน่ายที่ตึกพระเทพนี่ค่ะ มีดังนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเค้กค่ะสตรอเบอรี่ shortcake ค่ะเลมอนเค้กค่ะ แอนโกมัทฉะเค้กค่ะ ช็อกโกแลตเค้กค่ะ ชูครีมค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นบราวนี่ค่ะ แล้วก็ทาร์ตค่ะ ส่วนด้านล่างจะเป็นพานาคอตต้านะคะ สำหรับโปรโมชั่นของทั้งสองร้านนะคะ ด้านนี้จะเป็นซื้อ เค้กนะคะ จะเป็นซื้อครบ หกสิบ บาทนะคะแถม Fortune Cookie นะคะ สามารถรับส่วนลดได้ในครั้งหน้าค่ะ หรือว่าถ่ายรูปคู่กับร้านแล้วก็แฮชแท็กจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนด้านของร้าน Sweetory นะคะ หรือว่าร้านที่ขายบราวนี่ของเรา มีโปรโมชั่นคือ สาม ชิ้นร้อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะสัปดาห์หน้ายังมีการจัดจำหน่ายอีกค่ะ ในวันศุกร์ที่ สาม เมษายนค่ะ เค้กของเรานะคะ สดๆ ใหม่ๆเลยนะคะ ในราคาย่อมเยาค่ะ สามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้ค่ะเชิญเพื่อนๆและคณาจารย์นะคะ มาชิมเค้กของเรานะคะ เค้กของเราจัดจำหน่ายในราคาย่อมเยาค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะท่านพลาดโอกาสไปวันศุกร์หน้าวันศุกร์ที่ สาม เมษายนสามารถ เจอพบกับเค้กของเราได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวประกอบล่างให้
อันนี้ปิดกล่องค่ะปิดกล่องชาเขียวหนึ่งเลย
ชูครีมเท่าไหร่คะ ชูครีมหนึ่งชิ้นนะคะ
ทานทานเลย
อร่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่ออาจารย์ณภัทรพีเหลืองสกุลนะคะเอ่ออาจารย์ได้รับเอ่อมอบหมายนะคะให้ดูแลกำกับวิชาเบเกอรี่นะคะแล้วก็อีกหนึ่งวิชาก็คือเป็นผู้ประสานงานวิชาของ Food Service and Catering Management ในเทอมนี้นะคะสำหรับนักศึกษาปริญญาโทนะคะหลักสูตร Food Service and Catering Technology ของเรานะในชั้นการศึกษาในชั้นปีที่หนึ่งอะค่ะ เอ่อนักศึกษานะคะปกติเนี่ยเอ่อเราจะให้ความรู้ในห้องเรียน แต่ในวิชานี้เนี่ยในทั้งสองวิชานี้เนี่ยค่ะอาจารย์นะก็เอ่อได้คิดขึ้นมาว่าถ้าจะให้นักศึกษาได้ปฏิบัติจริงเนี่ยเราก็จะต้องมีการมอบหมายกิจกรรมนะคะจากในห้องเรียนสู่นอกห้องเรียน ให้นักศึกษาได้นำความรู้ที่เรียนที่ได้เรียนในห้องเรียนเนี่ยนำสู่ออกนอกห้องเรียนและได้ปฏิบัติจริงนะคะสำหรับในวิชาเบเกอรี่เนี่ยของนักศึกษาปโทกลุ่มนี้นะคะอาจารย์ก็เอ่อได้ให้โจทย์เขาว่าให้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้นะคะที่เอ่ออยู่ในราคาที่เกี่ยวเนื่องกับที่เขาจะต้องทำ Marketing Mix นะคะเพื่อเอ่อให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคนะคะเอ่อสำหรับในส่วนของวิชา Food Service and Catering Management นะคะเราก็จะวัดกันตรงที่ว่านักศึกษาเนี่ยจะต้องได้ผลกำไรนะรวมทั้งยอดขายได้แล้วก็ได้ผลกำไรตามที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ในทั้งสองกลุ่ม รวมทั้งเนี่ยวัดในส่วนของโปรโมชั่นด้วยค่ะว่านักศึกษาได้วางแผนเรื่องโปรโมชั่นเนี่ยเอ่อได้มีความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนนะคะอันนี้คือเอ่อจึงเป็นที่มาที่ว่าเอ่อเราจะมีการขายนะคะจัดการขายณที่ตึกพระเทพนี้เป็นเวลาสองวันด้วยกันก็คือวันนี้นะคะเป็นในทั้งวันนะคะและอีกวันหนึ่งนะคะเพื่อที่จะวัดดูว่าเอ่อเขาสามารถเนี่ยเอ่อทำวางแผนโปรโมชั่นสำเร็จแค่ไหนมีลูกค้าเก่าเนี่ยมาใช้โปรโมชั่นเขาหรือเปล่านะคะด้วยเอ่อมาขายอีกทีก็คือในวันศุกร์หน้า สาม เมษายนนะคะสำหรับเอ่อในในตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะเอ่อในทั้งสองกลุ่มเนี่ยเขาก็คิดของเขาเองนะคะส่วนของกลุ่มแรกเนี่ยนะคะ point ของเขาเนี่ยธีมของเขาเนี่ยจะเป็นเค้กค่ะเค้กโดยเอ่อมีเอ่อธีมที่ว่าเค้กเขาขายชุดชิ้นละ สี่สิบเก้า บาทนะคะมีทั้งหมดอยู่ สี่ รสชาติด้วยกันนะคะเป็นส่วนของเอ่อ นะมีรสชาติด้วยสตรอเบอรี่ shortcake นะคะแล้วก็มีเลมอนเค้กนะคะแล้วก็มี ช็อกโกแลต crunch แล้วก็เป็นเอ่ออีกอีกอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น sponge ชาเขียวเอ่อถั่วแดงอะค่ะแล้วก็ อีกเอ่ออีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นชูครีมชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทนะคะในส่วนของโปรโมชั่นที่นักศึกษาเขาได้วางแผนไว้เนี่ยเขาก็จัดโปรโมชั่นว่าสำหรับกลุ่มนี้นี่ก็คือว่าถ้าซื้อครบ หกสิบ บาทนะคะก็จะได้ fortune cookie นะคะ fortune cookie แบบนี้แล้ว ข้างในเนี่ยจะมีเอ่อคำที่บอกค่ะเป็นคำที่บอกโชคชะตาหรือว่าคำทำนายนะคะแล้วก็จะได้ลุ้นนะคะได้ลุ้นส่วนลดนะสำหรับเอ่อที่จะมาซื้อสำหรับคราวหน้านะคะอันนี้ก็จะเป็น Fortune Cookie อันนี้คือโปรโมชั่นของกลุ่มนี้นะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยคอนเซปต์เขานะคะ แล้วก็จะเป็นกลุ่มของทาร์ตนะคะ คอนเซปต์เขาเนี่ยราคาที่ตั้งไว้ก็คือทุกชิ้นราคา สามสิบห้า บาทนะโดยถ้าซื้อ สาม ชิ้นก็คิดราคาที่ร้อยหนึ่งนะคะการตั้งโปรโมชั่นของเขาเนี่ย ถ้าซื้อครบร้อยหนึ่งนะคะซื้อครบร้อยหนึ่งก็คือใช้สิทธิ์วันนี้ได้ทันทีก็คือรับฟรีบราวนี่หนึ่งชิ้น อันนี้คือโปรโมชั่นของเขาอะค่ะนะคะส่วนทาร์ตเนี่ยก็จะมีให้เลือกหลายหน้าด้วยกันนะคะก็จะเป็นทาร์ตหน้าหวานนะคะหน้าหวานก็จะมีรสผลไม้แล้วก็เมอแรงนะคะแล้วก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะส่วนหน้าคาวเนี่ยก็จะเป็นหน้าของคีชเป็นหน้าของคีช เห็ดแฮมไข่นะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของของกลุ่มนี้นะคะนอกจากนี้เนี่ยนักศึกษาเนี่ยก็ ยังทำบราวนี่ให้ให้ชิมด้วยนะคะสำหรับการขายในวันนี้เนี่ยสิ่งที่อาจารย์วัดผลก็คือว่านะอย่างที่ก็ได้กล่าวไปแล้วว่าดูว่ายอดขายเป็นยังไงดูว่าโปรโมชั่นเป็นไงรวมทั้งการกำไรเป็นยังไงรวมทั้งอีกอันหนึ่งก็คือ อยากให้ลูกค้าเนี่ยทำแบบสอบถามสำหรับในตัวผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อดูว่าผลิตภัณฑ์ที่นักศึกษาได้คิดสร้างสรรค์ขึ้นโดยผ่านวิชาเบเกอรี่แล้วเนี่ย ได้ตอบโจทย์สำหรับผู้บริโภคหรือเปล่า มีอะไรที่ต้องปรับปรุงบ้างในในตัวในส่วนของเบเกอรี่นะคะส่วนในส่วนของวิชา Food Service and and Management Food Service and Catering Management เนี่ยนะคะก็จะมีส่วนหนึ่งที่จะให้ทำแบบสอบถามเช่นเดียวกันนะคะก็คือว่านักจะให้ลูกค้าเนี่ยทำแบบสอบถามว่าระบบบริการของที่นี่เป็นยังไง แล้วก็การจัดร้านเป็นยังไง รวมทั้ง service ที่นี่เป็นยังไงนะคะการใช้ Marketing Mix เป็นยังไงนะคะอันนี้ก็ขอเรียนเชิญนะคะสำหรับบุคลากรนะคะในสถาบันรวมทั้งนักศึกษานะคะก็วันนี้ยังมีเวลาเหลือครึ่งวันนะคะขอเรียนเชิญสำหรับสำหรับ ที่จะมาอุดหนุนแล้วก็ เป็นส่วนหนึ่งของคะแนนสำหรับสองวิชานี้นะคะตรงนี้แล้วก็ถ้าวันนี้ไม่ทันไม่เป็นไรก็ขอเรียนเชิญสำหรับวันศุกร์หน้าสามเมษายนนะคะก็จะมีอีกอีกอย่างนี้เหมือนกันเลยเป็นผลิตภัณฑ์เดียวกันนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะเพราะว่าทุกการซื้อของของของท่านทั้งหลายเนี่ยก็คือเป็นคะแนนสำหรับนักศึกษาโดยผ่านทั้งสองวิชานี้นะคะแล้วก็เราจะได้ทราบว่าคอมเมนต์ของที่นี่เนี่ยสำหรับตอบโจทย์เรื่องของผลิตภัณฑ์กับในเรื่องของ Service และ Marketing Mix เนี่ยเป็นยังไงนะคะก็ก็ตรงนี้ก็ขอเรียนเชิญค่ะขอบพระคุณค่ะ ผ่านวิชาของคณะ อะไรนะ
รางวัลใหญ่ออกแล้วค่ะ
รางวัลใหญ่
อันนี้ปิดกล่องค่ะปิดกล่อง ช
ชูครีมเท่าไหร่คะ ชูครีมหนึ่งชิ้นนะคะ
ทันทันเลย มากมากๆค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการความคิดที่ดีมีการแสดงออกนะฮะซึ่งความรู้แล้วก็ได้มีการฝึกฝนในการขายในการจำหน่าย ไม่ใช่เฉพาะความรู้ในเรื่องการทำอย่างเดียว รสชาติก็ถือว่าใช้ได้ตามหลักวิชาการอร่อยนะฮะใครที่สนใจนะฮะมาลองชิมชิมรสแล้วมาลองซื้อดูนะฮะในวันศุกร์ที่สามหน้ารู้สึกว่าจะมีจำหน่ายอีก ก็ถือว่าได้ได้ลองทานในของแปลกๆใหม่ๆ รสชาติดีเชิญนะฮะวันศุกร์หน้าศึกษาทำกันเองครูบาอาจารย์คุมและก็ถือว่าใช้ได้มาตรฐานอนามัยหลักวิชาการและอร่อยนะครับอร่อยมาก
อ๋อค่ะดีมากเลยค่ะ แบบชิมแล้วแบบอร่อยอยากกินมากก็เลยต้องซื้อโอเต็มมือไปหมดทั้งสองร้านค่ะ คือแบบเราได้แบบมี <laughs> มีมีแบบบัตรให้กินครั้งหน้าด้วยค่ะยังมีอีกวันครั้งหนึ่งวันที่สามเมษาค่ะ เชิญชวน เชิญชวนมีวันนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกวันหนึ่งวันที่สามเมษายนนะคะ มาขายอยู่ที่บูธตรงนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อวันนี้พี่เลี้ยงเค้กด้วยค่ะ ดีใจมากค่ะ
ใส่ช้อนไหม
สามสิบ
เดี๋ยวนะ
เอแคลเรียกเรียกเรียกว่าอะไรนะจ๊ะ
ชูครีม
ค่ะ
เอาเอาชูครีมหกเดี๋ยวนะชูครีมสอง
แล้วก็สตรอเบอรี่หนึ่ง
เดี๋ยวนะชูครีมสองสตรอเบอรี่หนึ่งสองกล่อง
ขอเชิญนักศึกษาและบุคลากร สจลนะคะร่วมซื้อผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ในกิจกรรมงาน Take a Break
ไม่มีไม่มีบาท
ได้นำผลิตภัณฑ์
สิบเอ็ด
ร้อยบาท
อัพรีวเลยค่ะสิบเอ็ดมีบาทหนึ่งป่ะ
และเปิดจำหน่ายตั้งแต่บัดนี้จนถึงเวลา สิบเจ็ด
อันนี้ก่อนแล้วห้าร้อยไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อแสดงว่าสองอัน
อันนี้ด้วย
อันนี้
พี่หมอนรับค่ะ
อ่ะห้าสิบบาท
แยกแยก
บาทนึง
มีสมทบทุนเพื่อการศึกษา
อันนี้เก็บไว้
อยู่ตรงเนี้ยตรงห้องพี่เก็บ
กินกินฟรี
อันนี้
ข้างล่างเขาเรียกอะไร
ครับแล้วก็
ใช่ค่ะ